สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportsnewTDED กันอีกเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวคืนสนามตอนไหนโดมินิก โซบอซไลอัปเดตความพร้อมโดมินิก โซบอซไลมิดฟิลด์ทีมลิเวอร์พูลออกโรงเผยความคืบหน้าล่าสุดต่อการเรียกความฟิตกลับไปลงสนามหลังบาดเจ็บจนพลาดการลงบู๊ให้หงส์แดงใน 2 เกมหลังโซบอซไลสตาร์ทีมชาติฮังการีลงเล่นเกมลีกนัดสุดท้ายช่วงต้นเดือนให้ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพิชิตนิวคาสเซิล4-2 โดยเขาถูกเปลี่ยนตัวออกช่วงกลางครึ่งหลังให้ไรอัน กราเฟนแบร์กลงไปรับช่วงต่อจากปัญหาที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังทำให้อดีตขุนพลทีมแอร์แบร์ไรซิกชวดลงเล่นให้ลิเวอร์พูล2เกมแล้วนัดบุกไปเขี่ยอาร์เซนอลตกรอบ3ถ้วย FA คัพด้วยสกอร์2-0 และเกมคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่เปิดบ้านแซงชนะฟูลแลม2-1 เมื่อวันพุธที่ผ่านมากระทั่งล่าสุด 11 มกราคมพ่อค้าแข้งรูปงามซึ่งคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของชาติเป็นปีที่ 2 เผยถึงโอกาสที่จะคืนสนามให้แฟนบอลหงส์แดงได้รับรู้อย่างชัดเจนผมยังวิ่งโดยไม่มีบอลแต่อีกไม่นานผมจะซ้อมกับบอลได้ผมดีขึ้นเรื่อยๆสตาร์ชาวแม็กยานเอ่ยใช่เป็นไปได้ว่าผมอาจคืนสนามเกมบุกไปเยือนบอร์นมัธแต่เราต้องการเร่งรีบผมน่าจะพลาดเกมนี้อีกเกมก่อนกลับไปเล่นให้หากผมไม่เจ็บซ้ำพร้อมกันนี้โซบอสไลเปิดใจพร้อมว่าลงเล่นในทางขวาเสียบแทนโมซาร่าที่พลัดไปรับใช้ชาติด้วยเนื่องจากสมัยค้าเกือกในบุนเดสลีกาเขารับผิดชอบพื้นที่เดียวกันนี้ให้กับไรซิกมันเป็นคำถามว่าผมจะเล่นเป็นปีกขวาหรือเปล่าคำตอบของผมไม่ปิดกั้นผมเล่นได้ในตำแหน่งที่จำเป็นโซบอสไลซึ่งลงเล่นเป็นตัวจริงในซีซั่นนี้ให้หงแดงมากที่สุดในทุกรายการ 21 นัดจาก 26 นัดเป็นรองแค่บางโมรายเดียว 23 นัดยืนยันเรายังไม่ได้คุยกันถึงเรื่องว่าผมจะเปลี่ยนไปเล่นแทนโมซาร่าที่พลัดไปทีมชาติหรือเปล่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมสามารถกลับไปลงสนามอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นได้โมซาร่ากับผมมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเขาเป็นคนถ่อมตัวแต่แน่นอนเขารู้ว่าเขาประสบความสำเร็จในเกมฟุตบอลซึ่งเขาครองความยิ่งใหญ่ถึงอย่างนั้นเขาปฏิบัติกับเด็กหนุ่มหรือผู้มาใหม่ในแนวทางเดียวกับคนอื่นในทีมไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ทุกคนมองว่าเขาเป็นหนึ่งนักเตะที่ดีที่สุดในโลกเราได้เห็นกันว่าเขาคว้าโอกาสยิงประตูได้สม่ำเสมอและในเกมระดับอาชีพมันเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องทำเอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportsnewTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้และพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ